นะครับข้อควรระวังนะครับในการจะเติมน้ำยาล้างหม้อน้ำนะครับล้างล้างภายใน ระบบน้ำหล่อเย็น นะครับ ก็ต้องเช็คดูนะครับเช็คดูสภาพหม้อน้ำก่อน นะครับคันนี้นะครับก็ดู ครับท่อน้ำตัวนี้เคยรั่วมานะครับลูกค้าก็ตัด ตัดแล้วก็สวมใหม่ นะครับมันรั่ว มันรั่วแถบๆจุดนี้ นะครับ คันนี้ก็จะเสนอเปลี่ยนท่อน้ำบนไปด้วยนะครับดูนะครับมันพุ่งออกดีนะครับลูกค้าเห็น นะครับสีเข้มกว่าเดิม ก็สวัสดีครับสวัสดีทุกท่านที่เข้ามารับชมครับวันนี้นะครับ Ford Ranger นะครับคันที่เคยเปลี่ยนซีลเพลาเราลิ้นนะครับแล้วก็เปลี่ยนสายพานไทมิ่งนะครับแล้วก็ลูกลอกตัวตั้งครับวันนี้ นะครับ ลูกค้าก็มาเปลี่ยนน้ำยาหม้อน้ำ ครับหางปลาหม้อน้ำนะครับตัวนี้ก็จะเป็น หัวแฉก นะครับใต้หม้อน้ำ นะครับวันนี้นะครับเราจะมาทำแค่วิธีการถ่ายตรง หางปลาหม้อน้ำ โอเคนะครับยังไม่ไหล อ่ะ ครับก็เปิดฝาหม้อน้ำออก ครับก็ดูสภาพน้ำ นะครับน้ำยาหม้อน้ำ นะครับไม่มีเลยนะครับก็จะเป็นคราบสนิมครับ กระปุกพักน้ำ นะครับก็ดู นะครับก็จะถอดน็อตเบอร์สิบสองตัวนะครับเอาไปทำความสะอาด ตัวนี้ อันนี้นะครับเราก็จะเสนอนะครับเสนอลูกค้านะครับเติมน้ำยาล้างหม้อน้ำนะครับล้างคราบสนิม นะครับก็จะเป็นตัวนี้ควิก นะครับดูวิธีใช้ นะครับถ่ายหม้อน้ำทิ้งนะครับแล้วก็เติมน้ำยาตัวนี้เข้าไปนะครับก็เติมน้ำให้เต็ม นะครับก็ติดเครื่องทิ้งไว้นะครับ สิบถึงยี่สิบ นาทีนะครับแล้วก็ถ่ายออก นะครับถ่ายออกแล้วก็เติมน้ำเข้าไปใหม่นะครับล้างอีกประมาณสองรอบ โอเคนะครับเดี๋ยวรอให้น้ำหมดก่อนนะครับเดี๋ยวจะเติมน้ำยาตัวนี้เข้าไป ปิดหางปลาด้านล่างนะครับแล้วก็เติมน้ำยาลงไปเลย น้ำยาตัวนี้ก็จะเป็นออกสีแดงๆ นะครับจากนั้นก็เติมน้ำให้เต็ม โอเค พอละครับ นะครับข้อควรระวังนะครับในการจะเติมน้ำยาล้าง หม้อน้ำนะครับล้างล้างภายใน ระบบน้ำหล่อเย็น นะครับ ก็ต้องเช็คดูนะครับเช็คดูสภาพหม้อน้ำก่อน ไม่ใช่ว่านะครับเติมน้ำยาตัวนี้ไปนะครับตัวนี้มันจะกัดนะครับกัดแล้วก็จะทำให้หม้อน้ำรั่วนะครับจากที่ขับมาดีๆนะครับพอเติมน้ำยาตัวนี้เข้าไป นะครับก็จะทำให้หม้อน้ำรั่ว อ่ะนะครับเดี๋ยว เราจะปิดฝานะครับแล้วก็ติดเครื่องทิ้งไว้สัก สิบถึงยี่สิบ นาทีนะครับแต่ถ้าให้ดีนะครับติดเครื่องจนวาล์วน้ำเปิด นะครับให้น้ำมันวนน้ำยาตัวนี้มันวนทำความสะอาดทั้งระบบนะครับแล้วค่อยถ่ายทิ้งโอเคนะครับเดี๋ยวติดเครื่อง โอเคนะครับก็ติดเครื่องจน ความร้อนขึ้นกึ่งกลางนะครับไปดูความร้อนนะครับแล้วก็หม้อน้ำนะครับเริ่มร้อนละ อ่ะเดี๋ยวเราจะถ่ายน้ำยาหม้อน้ำออกนะครับถ่ายน้ำยาตัวนี้ออก นี่ นะครับสีเข้มกว่าเดิม อ่านะครับหลังจากที่ถ่ายน้ำยานะครับตัวล้างหม้อน้ำไปแล้วนะครับก็เติม เติมให้เต็ม นะครับเติมให้เต็มแล้วก็ติดเครื่องทิ้งไว้ นะครับสักพักหนึ่งแล้วก็ถ่ายออกนะครับทำอย่างนี้อีกสักสองรอบนะครับแต่ก็เสียเวลานิดนึง อ่ะโอเคนะครับเดี๋ยวเปิดฝาข้างบนก่อน นะครับอันนี้รอบแรกนะครับล้าง ล้างรอบแรกหลังจากเติมน้ำยานะครับเราจะมาดูกันนะครับว่า เอ่อยังจะ เอ่อเป็นสนิมอยู่ไหม
มีแต่สิปล่อยออกอย่าง
สียังเข้มอยู่ อ่าเติมรอบที่สองนะครับ มันก็จะมีวิธีที่เร็วกว่านี้นะครับแต่ ผมจะเลือกทำวิธีนี้นะครับให้ดู นะครับถ้าวิธีเร็วๆนะครับก็เอา สายยางนะครับเปิดน้ำใส่ตัวนี้ นะครับแล้วก็เอาท่อน้ำอีกจุดหนึ่งออกนะครับแล้วก็ติดเครื่อง ไล่น้ำวนไปออกออกไปเลย นะครับแต่ก็จะทำให้ดูนะครับหลายๆวิธี อ่ะอีกรอบหนึ่งนะครับรอบที่สาม อ่านะครับอันนี้นะครับจะเป็นรอบที่สามนะครับเราจะลองคว่ำตัวนี้ดูนะครับเพื่อที่จะดูว่านะครับคราบสนิมคราบอะไรเวลามันขึ้นมานะครับ เวลา วาล์วน้ำเปิดเนี่ย มันจะมีขี้สนิมขึ้นมาอีกไหมเยอะไหม อ่ะนะครับก็วาล์วน้ำก็เปิดแล้วนะครับก็ยังเหลืองๆอยู่ นะครับเดี๋ยวก็ถ่ายทิ้ง โอเค น้ำรอบที่สาม อ่ะเติมไป รอบที่สี่ โอเคนะครับน้ำรอบที่สี่ก็เริ่มใสแล้ว ครับเดี๋ยวถ่ายทิ้งนะครับรอบนี้ก็จะเป็นรอบสุดท้ายแล้ว นะครับก็ประมาณสี่รอบนะครับสนิมกว่าจะหมด ครับเดี๋ยวก็เราก็จะเติมน้ำยาเข้าไป อ่ะนะครับท่อน้ำนี่ก็เปลี่ยนใหม่ นะครับอันเก่ามันรั่ว นะครับจนลูกค้าได้ตัดนะครับมันสั้นนะครับรั่วคราบน้ำอ่ะ โอเคนะครับเติมน้ำ ครับน้ำยาก็จะใช้ของควิก นะครับ น้ำที่ใช้นะครับก็เป็นน้ำดื่ม นะครับก็เดี๋ยวจะเติมน้ำยาลงไปก่อน นะครับตัวนี้เป็นหัวเชื้อ นะครับหลังจากนั้นก็ติดเครื่องไล่น้ำเหมือนเดิมนะครับให้น้ำวาล์วน้ำมันเปิดครับวาล์วน้ำก็เปิดเรียบร้อย นะครับก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับเปลี่ยนถ่ายน้ำยาหม้อน้ำนะครับของ Ford Ranger นะครับแล้วก็ล้าง ในระบบน้ำหล่อเย็น นะครับยังไงถ้าชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์ฝากกด Subscribe ให้ด้วย ก็ขอบคุณมากสำหรับการรับชม สวัสดีครับ